6.5
ไม่เขาจะเป็น1.15สนุกกับ Minecraft EP 1
คอปอย่าให้มันปิดเสียงละครที่เขาเปิดดูอยู่แล้วกัน
เออ
ไม่งั้นลิขสิทธิ์แน่เพื่อนลิขสิทธิ์แน่
โอเคมาแล้วเนาะจะเริ่ม stream ใช่ไหม
โอเคเขาจะปลูกชื่อมาก่อนแล้วเขาก็ โอ้ย โอ้
โอเคโอเค โอเคว่าไงทุกคนใครที่เข้ามาดูอย่าเพิ่งออกไป ดูเล่นด้วยกันบน
ทุกคน
เล่น Minecraft ไง
ดีละครจบพอดีแม่ปิดทีวีแล้วแม่ปิดทีวี
Stop ปิดทีวีนะ
มี
โอ้ค่ะ ฮัลโหลผู้ที่เข้ามาอย่าเพิ่งออกไปแต่วันนี้จะเล่น Minecraft มินิเกม รอคนดูก่อนละกันวันนี้เราแขกรับเชิญคือพีเหมือนเดิมคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่ แล้วก็กดโอเค
เฮ้ยลืมอะไรบางอย่างนี่ลืมสิ่งนี้
โหลโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ บวก layer ขึ้นมาใหม่อีกที ปัก yes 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 อ่า
โอ้ท่าไม่ดีเลยนะเนี่ย
โอ้ก็สำเร็จ
ไม่ต้องสนใจที่คอมพิวเตอร์งั้นเดี๋ยวเรารอคนดูก่อน
คลิก export PNG ไว้นะ
รอคนดูรอคนดู เราแค่ต้องรอคนดู เฮ้ยจะ โอเค มาที่ไลฟ์สด
Quick export PNG มันใช้ได้หรอเขาไม่ได้ Quick export PNG Come on Photoshop
ไลฟ์กระตุกเหรอ นี่เป็นไปไม่ได้
โอ้ Photoshop แกอย่างงี่เง่า export มาสิ โอ้ย
เดี๋ยวนะพีคนหนึ่งคนของใคร คือแกใช้ไอดีเขาในการดู ตัวเองดูเขา
ใช่ ไม่ เขาไม่ได้ดูแก
มามีทางนะ เอ้ย
ไม่ได้ดูแก
โอ้มีคนดูสองคนโอ้
แล้วตอนนั้น
ไม่มีใครคิดจะอยู่ดู
โอ้ได้แล้ว
Minecraft เลย เฮ้ย
เออ save ใช่ save เขาจะไปสร้างช่องตัวเองแล้วนะครับหนีไปสร้างช่องตัวเองแล้ว
แล้วแต่เลย
ปกติปัญหาโคโตช็อปงี่เง่า
โอเค เข้าไม้ครับ
ไอ้โคโตช็อปงี่เง่า
ตอนนี้จอจะดำไปช่วงขณะนึง ซึ่งไม่ต้องแปลกใจ